สัพเพ ธัมมาสิ่งทั้งปวงเป็นอนิจจัง ไหลเรื่อยไหลเรื่อยไหลเรื่อย ไม่มีอะไรจริง เพราะฉะนั้นกลางวันหรือกลางคืนเป็นการตบตาของโลกนี้ พอโลกนี้หมุนเข้าไปหาดวงอาทิตย์ก็เป็นกลางวัน พอหันหลังให้ดวงอาทิตย์มีเงามาบังเงาตัวเองก็มีกลางคืนมันไม่ใช่ของจริงทั้งนั้นละโยมทั้งหลาย เราต้องปฏิบัติแล้วให้รู้ของจริงว่าเวลานี้ไม่ใช่ของจริงแต่เสร็จแล้วเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเรามีอายุเท่านั้นเราเป็นหนุ่มเราเป็นสาวเราเป็นคนกลางคนเราเป็นคนแก่เป็นคนเจ็บเป็นคนตายนี่จบจบกันแค่นั้นแต่แล้วมันไม่ใช่อันนั้นมันของไม่จริงของสมมติโลกนี้มันไม่ใช่ของจริงฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสกับพระโมคคราชว่าดูก่อนโมคคราช ท่านจงมีสติ มองโลกโดยความเป็นของว่าง ถอนอัตตานุทิฏฐิคือความเห็นว่าตัวกูนั้นออกไปเสีย มัจจุราชจะมองไม่เห็นท่าน